อ่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีพิจิก
พิจิกครับ
ชาวราศีพิจิกเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ
นะครับดรเทมก็จะเลือกไพ่ทั้งหมดสิบใบนะครับนะฮะเพื่อจะดูภาพรวมของคนเกิดของคนราศีพิจิกนะครับของเดือนกันยายนนะครับนะมีคำถามมาแล้วครับสำหรับพิจิกคดีฟ้องหย่าจะสำเร็จด้วยดีหรือไม่
กันยายน อ่า อ่า
นะฮะและใช้เวลาอีกนานกี่ปีมีเกณฑ์เดินทางบ้างไหมบ้างหรือเปล่านะครับนะคนราศีพิจิกครับ
เรื่องคดีความ โอเค ได้ครับ โอเค เรามาตั้งจิตไปพร้อมกันนะสำหรับชาวราศีพิจิก
นะคุณคุณชาคุณเชอรี่
ดูซิว่าเดือน เชอรี่ โอเค
อ่าเชอรี่มาแมน
ได้ครับอ่ะ
นะครับ
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ สื่อมาที่มือผมครับ
ครับ
ชาวราศีพิจิกเดือนกันยายนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดรเทมจะเลือกทั้งหมดสิบใบนะครับเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมของคนราศีพิจิกตลอดเดือนกันยายนนะครับ อ่าเลือกมาได้ครบแล้วนะครับทั้งหมดสิบใบนะฮะนะครับท่านพี่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับตามกติกาเราครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะแล้วถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้เตือนเวลาที่เราออกอากาศนะฮะตอนนี้สิบใบเรียบร้อยครับดรเทมครับ
โอเค ช่วงนี้มีเรื่องลังเลใจ
อืม
ลังเลใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือจะขวาดี ใช้คำคำนี้นะครับ ใจคิดเรื่องการหาเงิน อยากหาเงินเยอะๆนะครับ
ครับ
เรื่องเงินว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ The King of Swords ไพ่ถือดาบหมายถึงว่าคุณทำอะไรอาจจะเหนื่อยหน่อย อุปสรรคอาจจะเยอะในช่วงเดือนนี้ ถ้าคุณผู้หญิงก็จะเหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายหน่อยนะครับ
เขาจะเลื่อนตำแหน่งกันไง
เออ ช่วงเดือนนี้
มันก็ต้องสู้กันตอนนี้แหละ
อาจจะคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่ามีโอกาสจะได้ไหมมีนะครับ
เลื่อนแต่อาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่ชอบหรอ
ไม่รู้ก็อาจจะได้ไม่ได้ตามคาดหวังแต่อาจจะต้องไป
อืม
move หรืออยู่อะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ต้องสู้อย่างเงี้ยเนาะตามไพ่เนาะ
ใช่ และที่สำคัญคือตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวามีโอกาสที่จะสำเร็จ
เป็นไพ่ตัดสินใจหมดเลยเนาะ
ใช่
ครับ
และที่สำคัญคือปัญหาเหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆหลายๆเรื่อง
ครับ
แบกรับผิดชอบความรับผิดชอบคิดหลายสิ่งหลายอย่างด้วย ใช้คำนี้
อืม
แล้วก็จะมีสัญญาของคำว่าข่าวดี
อ่า
ข่าวดีอะไรบางอย่าง
โอ้ยอย่างนี้ก็ก็มีข่าวดีจากสิ่งที่คาดหวังมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ
ถูกครับ และ Nine of Swords หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องปวดหัวหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าบางปัญหาแก้ไม่ได้
อืม
ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วกันนะมันอาจจะมีเรื่องให้เราหม่นหมอง ปวดใจแต่ทำอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วทุกอย่างถึงจะสำเร็จ
อ่า
นะครับ มาคำถามของชาวราศีพิจิก
คำถามมาสองคำถามในคนเดียวกันฮะ ก็คือคดีหย่าจะสำเร็จด้วยดีหรือไม่ใช้เวลานานไหม
โอเค
คำถามที่สองคือมีเกณฑ์เดินทางบ้างไหม
โอเค
นะครับ
โอเค
นะฮะ
อ่ะ
เหมือนดูเหมือนดูดูให้คุณเชคุณเชอรี่เลยนะฮะ
โอเค ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
นะครับ อ้าวคำถามแรกเลยครับ เรื่องคดี คดีความนะครับ คดีความนะฮะ คนที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ ถ้าเกิดเรื่องคดีความใดๆนะครับ ก็เราก็จะเจาะลึกเรื่องนี้เลย
ให้เกิดขึ้นเป็นจริงโดยเร็วค่ะ
อ๋อ
ขอเรื่องการเงินเข้ามาเด่นๆ โชคลาภแม่นๆ รักอันตรายไม่ดีไม่เป็นไร โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ๋อ
คุณเล็กลีลาชาวราศีตุลเป็นเดือนของคุณครับโชคลาภเงินทองเด่นมากขึ้นสองรอบเลย
ครับ อ่า นะครับ ดรเทมจะเจาะลึกนะครับ เรื่องคดีความ
ดูซิว่าคดีความหรือที่สิ่งที่เรารอคอยทุกคนตั้งจิตไปพร้อมกันได้หมดเลยนะครับชาวราศีพิจิก
นะครับ ครับดรเทมจะเลือกทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ อ่า เลือกได้ครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน
โอ้โห จบ
จบคือ
ไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ผมจะชอบเรียกอย่างนี้
อืม
The Justice ศาลยุติธรรม
อืม
จบเลยคำถามที่คุณถามเรื่องฟ้องเรื่องคดีความ The Justice เห็นตราช่างไหม ความหมายคือถ้ามีเกณฑ์การฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะชนะคดีครับ
ครับ
ไพ่ที่คุณถามสิ่งคำถามไพ่มันตอบ แล้วไพ่นี้ก็มาย้ำมาย้ำอีก การเริ่มเขาเรียกว่าช่วงชิงแข่งขัน ใครได้ไพ่ใบนี้มักจะไม่ค่อยพลาด และต้องมีการเห็นไหมเรื่องคนรัก เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฟ้องร้องเรื่องความรัก
แล้วก็เป็นเรื่องความรักด้วย
และยังไม่จบไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันพูดถึงว่าการจัดการเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินสินสมรสหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้ แสดงว่าทุกอย่างจะลงตัวแล้วทุกอย่างจะเคลียร์มีการชดใช้เรื่องการจ่ายเงินอะไรด้วย อันนี้ผมพูดอาจารย์ไพ่ไพ่มันออกมาหมดเลยอ่ะเออก็แปลกเหมือนกันเรื่องคนรักการฟ้องหย่านะไอ้ที่คุณถามชนะสำเร็จแล้วไพ่
พูดตามไพ่พูดตามไพ่ อ่า
The Justice เห็นไหมมีศาลตราช่างศาลตุลาการเกิดขึ้น The Justice แปลว่าคุณได้รับความยุติธรรม
อ่าไม่รู้ดรเทมตื่นเต้นมากกว่าคนดูหรือว่าดรเทมตื่นเต้นกว่า
จบนะ ไม่มัน Amazing อ่ะเพราะว่าคำถามที่คุณถามอ่ะไพ่มันขึ้นมาหมดเลย
<laughs> ฮะ
เออมันแปลกตรงนี้แล้วพูดถึงคนรักการฟ้องร้องอย่างการชดเชยค่าเสียหายรวมทั้ง
ครับ
The Justice ได้รับความยุติธรรมขอแสดงความยินดีด้วยละกันเนาะคุณเชอรี่
ครับ ครับอ่า
นะครับ
ตอนนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของการเดินทางนะสำหรับคนราศีพิจิก
โอเคมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศไหม
นะฮะใกล้ ใกล้ๆจะเกษียณแล้วนะครับสำหรับบางท่าน
โอเค
ดูซิว่าจะได้ไปเที่ยวสมใจไหม หลังจากทำงานมานานนะครับ อ่า ดรเทมจะเลือกไพ่ทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ ขึ้นมาเพื่อจะดูว่าคนราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนเนี้ยจะได้ไปเที่ยวเดินทางไกลหรือเดินทางใกล้ยังไง เดินทางปลอดภัยหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับ
ทุกอย่าง
อ่า ทุกอย่างเลย
หรือควรงดเดินทางไหมหรือยังไง
ครับ
ไม่ได้เดินทาง
ไม่ได้เดินทางนะฮะ
คุณต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่คุณต้องอึดอัดใจหนักใจปัญหาภาระที่ต้องเกิดขึ้น อาจจะมีการ cancel หรือยกเลิก หรือไม่เป็นไปตามแผน หรืออาจต้องเลื่อนในการเดินทางในเดือนสิงหากันยานี้
อื ม กันยา กันยายน
กันยากันยานี้ เหมือนคุณต้องมีเหตุเรื่องจ่ายเงินหรือเงินออกอะไรบางอย่าง เหมือนทุกอย่างเหมือนปลงเหมือนที่คิดว่าจะทำสุดท้ายก็ไม่ได้
อ่า
ใช้คำนี้เลย
นะครับ
เอาง่ายว่าเกณฑ์การเดินทางคุณอาจจะสะดุดนะ
พักไว้ก่อนเนาะพักไว้ก่อน
ควรจะพักไว้ก่อนมีเหตุต้องจ่ายเงินหรือทำอะไรบางอย่างทำให้
ครับ
เราต้องเคลียร์เรื่องพวกนี้ก่อน
ไปเที่ยวมันต้องไปตอนสนุกเนาะ
อาจจะเรื่องงานแล้วก็ได้อาจจะมีการ postpone หรือการเลื่อนก็เกิดขึ้นได้ครับผม
เออ ครับ นะฮะ
นะโอเค ทีนี้ก็ติดตามกันได้นะครับ ชาวราศีพิจิกเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าแบบใครดูไม่ทันหรืออะไรก็ไปดูหลังจากทีมงานตัดต่อแล้วนะครับ ที่ช่องส่องทะลุฟ้านะครับ จับไพ่กับ Dr Thames Tarot ค่ะแล้วก็ไปติดตามเพจ TikTok Facebook ไอ จี ช่อง YouTube มีดวงรายสัปดาห์ให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์ไว้เป็นแนวทางของ Dr Thames ด้วยเช่นกันครับ มา